วัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยใน Guru Football ในค่ำคืนนี้ศึกยูฟ่า ยูโรปา ลีกรอบ สิบหก ทีมนัดสอง เป็นการพบกันระหว่าง เอซี มิลานพบแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเวลาตีสามตรง มาดูกันที่ผลงาน เจ็ด นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้าน ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สอง โดย สาม นัดล่าสุด แพ้นาโปลี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เสมอแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชนะโวโรนา สองประตูต่อศูนย์ สำหรับผลงาน เจ็ด นัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือน ชนะ สาม แพ้ สี่ โดย สาม นัดล่าสุด ชนะเวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อศูนย์ เสมอ เอซี มิลาน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อศูนย์ สำหรับการเจอกัน ห้า ครั้งก่อนหน้านี้ เจ้าบ้านเสมอ สาม ครั้ง แพ้ สอง ครั้งในการเจอกัน ห้า ครั้ง สำหรับเจ้าบ้านฟอร์มช่วงหลังออกการแผ่วไปอีกครั้งจนกำชัยเหลือเพียงเกมเท่านั้นจากการสนาม สี่ นัดหลัง และเพิ่งเสมอกับแพ้เท่านั้นใน สอง นัดหลัง ทำให้เพิ่งแพ้เป็นเกมแรกจากการลงสนาม หก นัดหลังในเกมล่าสุด และสามารถเก็บชัยได้เพียง สอง เกมเท่านั้นจากการสนาม เก้า นัดที่ผ่านมา ส่วนทางด้านทีมเยือนฟอร์มช่วงหลังเริ่มเล่นได้ดีขึ้นแล้วหลังสะดุดเสมอ สาม เกมติดก่อนคัมแบ็กคว้าชัย สอง ใน สาม นัดหลังสุด แม้กำชัยได้เพียง สอง เกมเท่านั้นจากการลงสนาม หก นัดหลัง และเสมอรวม สี่ เกมจาก หก นัดหลัง แต่ไร้พ่ายยาวนาน สิบสาม นัดที่ผ่านมา ในค่ำคืนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่าง เอซี มิลาน พบแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เอ่อ มันมีแค่ทั้งหมด สี่ ราคานะครับ นี่ราคาให้ต่อรองก็คือราคาศูนย์ ปป ครึ่งลูก ครึ่งครบลูก <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เออ ทำไมผมถึงอยากให้เล่นราคานี้ เพราะอะไร ทำไม เอ่อ ตอนนี้เราไปดูราคาผู้ชนะ กัน เจ้าโต๊ะเปิดราคาจ่ายให้ทางด้านเจ้าบ้าน เอซี มิลาน สามจุดสองสี่ จ่ายให้ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สองจุดสองหนึ่ง ซึ่งเจ้ามองแล้วว่าในเกมคืนนี้คือ ยังไงแมนยูอ่ะ ชนะแน่ แบบแต่ชนะแบบจะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง อะไรก็ว่ากันไป แต่คือดูจากราคาจ่ายก็คือมัน ประมาณหนึ่งเท่า ราคาที่เจ้าโต๊ะจ่ายให้ทางด้านแมนยูคือต่างกับทางด้านเอซีมิลานประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งเท่าก็ รวมมันก็ไม่ได้เยอะมากอะไรถึงขั้นขนาดนั้น แล้ว อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ เป็นส่วนที่แบบให้เรา ดูให้เราวิเคราะห์ได้ในระดับหนึ่งว่าเออในคืนนี้มัน จะออกมาในประมาณไหน แล้ว ผมอยากให้ทุกคนดูใน ราคาสูงต่ำ ราคาสูงต่ำเปิดมาสองลูกควบสองลูกครึ่ง ซึ่งเจ้ามองแล้วว่าในเกมคืนนี้สามลูก สกอร์สามลูกมีแน่นอนแบบ สามลูกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ลูกก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าลูกก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้คือโดยรวมๆจาก ราคาที่เจ้าโต๊ะเปิดมา เปิดมาแล้วนะครับ ก็คือเปิดมามันสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วครับ ซึ่งมันต้องแบบสามลูกเป็นอย่างน้อยอะไรประมาณนี้ในในมุมมองของเจ้าโต๊ะนะครับ <coughs> แล้วถ้าเรามาดูกันที่ราคา อัตราการต่อรอง มันก็ ปอปอครึ่งลูกครึ่งควบลูก ซึ่งผมอะอยากแนะนำให้ทุกคนเล่นในราคาปอปอ ซึ่งถ้าเล่นในราคาปอปอเรา เราต่อ <coughs> ผมเล่นในทีมต่อ ในอัตราต่อรองปอปอ ซึ่งถ้าเราชนะหนึ่งลูกขึ้นไปเราก็ได้เต็มเราได้เต็มเลยถ้าเราเสมอเราก็เสียครึ่งแพ้เราเสียไอ้แพ้มันเสียเต็มอยู่แล้ว เอ้าแล้วก็ถามว่าเอ้ยทำไมถึงไม่เล่นราคาครึ่งลูกน้ำมันได้เยอะนะครึ่งลูกถามว่าครึ่งลูก เราเล่นทีมต่อทีมต่อชนะได้เต็ม แพ้มันเสียเต็มแล้วแต่ถ้าเกิดเสมอ เราก็จ่ายเต็มแต่ถ้า <coughs> เป็นราคาปอปอเสมอเรา เสียครึ่งเราเสียแค่ครึ่งเดียวเอง <coughs> แล้วมาดูราคาที่สาม ครึ่งควบลูกราคาครึ่งควบลูกถ้าเราเป็นทีมต่อ อ่ะถ้าเราชนะหนึ่งลูกเราได้ครึ่งเราต้องชนะสองลูกขึ้นไปเราถึงจะได้เต็ม แพ้หรือเสมอมันเสียเต็มอยู่แล้วซึ่งมันก็มีข้อแตกต่างกับราคาปอปอที่ผม เอ่อแนะนำไปก็คือถ้าเรา เสมอ ราคาครึ่งควบลูกเราก็เสียเต็ม ถ้าเรา ชนะแค่หนึ่งลูก มันก็ได้ครึ่งแต่ถ้าปอปอเราก็ได้เต็ม ซึ่งเราเราอย่าไปมองตรงค่าน้ำนะครับว่าเออแบบไอ้ราคานี้น้ำให้เยอะราคานี้แบบได้น้ำดีกว่าอะไร ซึ่ง มันมาพร้อมกับความเสี่ยง คือผมอยากให้ทุกคนแบบยังไงอะคือ เล่นแล้วได้เงิน ใช่ว่าเราอยู่การพนันมันมีความเสี่ยงแต่เรา ทำยังไงก็ได้ที่เราอยู่บนความเสี่ยงและเราได้เงินจากมันมา ก็คือถามว่าราคามัน ราคาราคามันมีความเสี่ยงทุกราคาแต่ในราคาปอปอมันมีความเสี่ยงน้อยที่สุดผมเลยแบบเออแนะนำทุกคนว่าเออ เล่นในราคาปอปอดีกว่านะครับคือเราอยู่บนความเสี่ยงแต่มันน้อยก็คือ คือเราผมไม่อยากให้ทุกคนแบบไปดูเอ้ย ราคานี้น้ำเยอะราคานี้แบบน้ำเป็นอย่างนี้คือ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่เลือกน้ำไม่ยากจนครับเราได้น้อยได้มากแต่เราได้ดีกว่าเราเรา เราจะไปเอาเยอะแต่แบบมันอยู่บนความเสี่ยงมันก็ไม่คุ้มแต่ ราคาเนี้ยผมมองดูแล้วว่าเออมันมันโอเคกันมันแมทกัน แล้วแบบ ยังไงครับ คือทุกคนบางคนก็แบบชอบแบบไปดูที่ค่าน้ำแบบเอ้ยน้ำเยอะเล่นราคานี้ดีกว่า แต่คุณไม่รู้หรอกครับว่าในการที่บางทีค่าน้ำมันเยอะ มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ทำให้คุณอาจจะหมดตัวไปไปก็ได้ ถ้าคุณเล่นแบบเล่นแบบผีพนัน เล่นแบบไม่มีการคิดวิเคราะห์ เล่นแบบแบบเล่นแบบพวกผีพนันนะครับ ก็ใช่ และก่อนอ่ะและที่ผมได้บอกทุกๆวันก่อนที่จะจากกันทุกวันก็คือ ผมอยากให้ทุกคนแบบยังไงครับ แบบเอ่อฝึกวิเคราะห์ให้เป็นนิสัย คือเราเราอาจจะแบบดูข้อมูลจากหลายๆที่ คือเราไม่ใช่ข้อมูลแบบ คือเราแบบดูความเป็นไปได้ ดูความไม่จำเป็นจากหลายๆที่ แล้วเราเอามาคิดวิเคราะห์ดูว่าเออในคืนเนี้ย ในคู่เนี้ยเราเล่นราคาไหนดี ถึงเราจะปลอดภัย เราถึงจะได้เงิน เราถึงจะแบบอยู่บนความเสี่ยงได้ แต่แบบเราก็ยังได้เงินในส่วนนั้นมา และพอเหมือนกับเราต้องเย็นให้พอร้อยเป็น คือเราต้องรอดู ไม่ใช่ว่าเราแบบเราเห็นปุ๊บ เฮ้ย คู่นี้น้ำดี น้ำเยอะ แทง แทงไป แทงไป สุดท้ายคุณก็หมดตัว ถ้าคุณแบบไม่รู้จักรอแบบยังไง คือเราต้องใจเย็นๆ เราต้องรู้จักรอ เรารอเพื่อแบบดูให้มันนิ่งที่สุดว่า เออ เออ เวลานี้มันนิ่งแล้วนะ คือ เออ เราเล่นราคานี้ดีกว่า มัน เออ มันปลอดภัยดี มันดูบอลให้เป็นบริหารเงินให้ได้ ก็คืออยากให้ทุกคนแบบดูบอลแล้วเราต้องแบบบริหารเงินที่มีให้ได้ว่า เออ แบบคู่ไหนเล่นได้ คู่ไหนเล่นไม่ได้ คู่นี้มันเสี่ยงมากเกินไป คู่นี้มันแบบมันไม่คุ้มกับการลงทุน เราก็อย่าไปเล่นมัน เราเล่นในคู่ที่เรารู้สึกว่า เออ เราโอเค เล่นแล้วเราได้ เราแบบได้มากได้น้อย แต่ยังไงเราก็ได้ คือถ้าเราเล่นแบบผีพนันก็คือเห็นปุ๊บโป้งแทะโป้งโป้งใส่โป้งใส่โป้งใส่ สุดท้ายก็จบหมดตัว และการพนันมันมี และการพนันมันมีความเสี่ยง เราทำยังไงที่เราจะอยู่กับความเสี่ยงนั้นได้ โดยที่เราได้เงินจากมันมา คือการพนันทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมด แต่เราทำยังไงก็ได้ที่เราให้เราได้เงินจากความเสี่ยงตรงนั้นมา และมันก็เหมือนที่ผมบอกทุกๆคนในทุกวันแบบ เออ เราต้องแบบรู้ เราต้องรู้จักแบบคิดวิเคราะห์ เราต้องแบบเย็นให้พอ เราให้เป็น แล้วเราดูบอลให้เป็น เราบริหารเงินให้ได้ การพนันมันมีความเสี่ยง แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าคือมันยังไงครับ คือเราต้องทำแบบนี้ให้เป็นนิสัย ทำให้แบบเป็นยังไงอะ เป็นกิจวัตรประจำวันในการในการที่เราจะเล่นเล่นฟุตบอลนะครับ ถ้าเราทำได้ ผมเชื่อได้ทุกคนมีเงินกินขนมแน่นอนครับ และวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ